สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 5 สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชิ่งนี้ขอเสนอเอาละยังไงแฟนผีรักตายเมื่อโอนาน่าบอกว่าคนเจ็บไม่ท้อถ้าคนรอไม่ทิ้ง เมื่องานนี้องเดรโอนาน่านายทวารมือหนึ่งของฝั่งแมนยู บอกกับแฟนบอลเรดอาร์มี่อย่างใจจดใจจ่อนะฮะบอกว่าอดทนรออีกนิดกำลังเร่งฟิตที่จะฟื้นตัวกลับมาพิทักษ์ปากประตูแก่ทีมอีกครั้งหวังจะให้ทันเวลาแมตช์ใหญ่เปิดซีซั่นที่พบกับอาร์เซนอล 17 สิงหาคมที่ถึงนี้โดยโอนาน่าเจ็บกล้ามเนื้อหลังเข่าตั้งแต่เปิดเทรนนิ่งแคมป์ต้นกรกฎาคมแม้จะเดินทางไปร่วมทัวร์ปรีซั่นยังสหรัฐอเมริกาแต่ยังคงไม่ได้เฝ้าเสาแม้แต่เกมเดียวโฟกัสเรื่องกายภาพและก็พบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญชาวอเมริกันเพื่อจะขอแนวทางในการรักษาซึ่งนับถอยหลังอีกไม่ถึง 2 สัปดาห์ปีศาจแดงต้องเริ่มเคลียร์เริ่มต้นซีซั่นใหม่ 2025 ในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วซึ่งแข้งวัย 19 ปีรายนี้ก็มองในแง่บวกว่าจะฟื้นทันแบบทำหน้าที่ได้เลยไว้ไปเคาะสนิมบนสนามจริงในครั้งนี้โดยเขาได้บอกว่าผมรู้สึกยอดเยี่ยมไปเลยนะกับการเปิดปากผ่านทางด้านของฝั่งสกายสปอร์ตช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาถือเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากแต่ว่าแน่นอนก็หวังจะฟื้นตัวให้มาเริ่มทันฤดูกาลใหม่และผมเองก็สนุกที่ได้มาร่วมซ้อมกับพวกพ้องตั้งตารอคอยจะลงแข่งขันไปด้วยกันในครั้งนี้สิ่งที่สัมผัสได้ในทีมเวลานี้ก็คือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเราล่มหัวจมท้ายด้วยกันเพราะทราบดีว่าซีซั่นที่แล้วมันขี้เล้าขี้เหร่ขนาดไหนดังนั้นแล้วก็ต้องทำให้แน่ใจนะว่าผลลัพธ์แบบเดิมต้องไม่เกิดขึ้นอีกครั้งทีมก็รู้หนทางเราจึงซ้อมอย่างหนักเรานั้นรื่นเริงที่ได้ซ้อมกับร่วมกันบรรยากาศก็สนุกสนานซึ่งนั่นคือกุญแจสำคัญที่เกิดขึ้นและเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากอดคอกันไว้ก็จะตึงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันใครก็โคตรลำบากนะโดยภาพรวมที่ผ่านมาสำหรับทางด้านของปรีซั่น 2025 ออกมาอย่างน่าพอใจเล่นดีมีสกอร์และก็ปลื้มกับการพัฒนาของทีมในทางที่ดีขึ้นไว้มารอดูกันว่าผมคิดว่ามันสำคัญที่จะต้องเปิดหัวในฤดูกาลใหม่สวยๆพบกับอาร์เซนอลฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปได้หมดในครั้งนี้โดยอย่างเสียงแฟนบอลแมนยูเองก็ไม่แน่ใจด้วยซ้ำนะว่าเกมเปิดฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดระหว่างเข็นโอนาน่าฟิตทันกลับมาเฝ้าเสากับใช้สำรองอาร์สไตล์บายินเดียหรือว่าทอมพีตันแบบไหนมันจะอุ่นใจกว่ากันไหมถ้าผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะเมื่อองเดรโอนาน่าออกมาป่าประกาศแบบนี้ถ้าอย่างนั้นอุตส่าห์ดีใจว่าจะย้ายไปสักทีนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอาร์ตยังไงแมนยูต้องเสริมใครสี่แข้งเป้าหมายที่ช่วยให้บรูโน่แฮปปี้ลุ้นความสำเร็จของซีซั่นใหม่ที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะผมแม้ว่าจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ 2025 แต่ว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสยังคงแสดงความไม่พอใจหลังเกมที่แมนยูเสมอกับเอเวอร์ตันไป 2-2 ล่าสุดนั้นก็มี 4 แข้งเป้าหมายที่ผีแดงควรจะเซ็นเพิ่มไม่ว่าจะเป็นทั้งเชสโก ดอนนาเบรมา ฮูมัน และก็คาบี้ กาเบรล่าเพื่อที่จะยกระดับทีมก่อนที่จะเปิดซีซั่นใหม่ในครั้งนี้แม้จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ที่อเมริกาได้สำเร็จแต่หลังเกมสุดท้ายที่เสมอกับเอเวอร์ตันไป 2-2 บรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันผีแดงให้สัมภาษณ์หลังเกมแบบที่ไม่ปลื้มเป็นทำนองติงเพื่อนร่วมทีมว่าขี้เกียจเกินไปจะทำให้ทีมไม่อาจจะกำชัย 3 นัดรวดในครั้งนี้ได้จาก 4 นัดในช่วงปริซั่นบรูเบน อาโมริมก็คุมทีมแบบไร้พ่ายโดยที่เริ่มจากการเสมอกับทางด้านของบริดไป 0-0 ที่สต็อกโฮล์ม ในสวีเดนก่อนจะพาทีมบินสู่ดินแดนเสรีภาพไปพิชิตเวสต์แฮมได้ 2-1 ในเกมแรกต่อด้วยยำใหญ่บอร์มัธ 4-0 และก็เสมอเอเวอร์ตันไป 2-2 ในช่วงนัดสุดท้ายสำหรับเกมต่อไปปีศาจแดงจะเปิดบ้านอุ่นเกือกนัดสุดท้ายก่อนทำศึกซีซั่นหน้าด้วยการปะทะกับฟิออเรนติน่าวันที่ 9 สิงหาคมซึ่งจะเป็นการกลับมาเหยียบโอลด์แทฟฟอร์ดของอดีตนายทวารดาบิด เดเคอาแม้ว่าถึงขนาดนี้เองอาโมริมจะได้ 2 ตัวรุกที่เขาต้องการเรียบร้อยแล้วทั้งบันติอุสกุนยาและก็ไบรอันเอเบโมแต่บอกได้เลยนะว่าเพียงเท่านี้ยังไม่มากมายพอที่ทำให้แมนยูนั้นลุ้นความสำเร็จในช่วงซีซั่นหน้าในครั้งนี้ได้เนื่องจากว่าเสมอกับทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินก็แสดงให้เห็นได้ว่าผีแดงยังคงมีปัญหาในเรื่องของขุมกำลังที่ยังขาดขาดเกินๆแบบในที่เป็นอยู่ในครั้งนี้ฉะนั้นแล้วเพื่อจะทำให้เฟอร์นันเดสนะฮะผมแฮปปี้ที่จะค้าแข่งกับโรงละครความฝันต่อไปอีกนานแมนยูจึงควรจะเสริมทัพเพิ่มเติมอีกก่อนตลาดจะวายโดยนักเตะที่พวกเขาสมควรจะเซ็นสัญญาด้วยค่าตัวย่อมหนีไม่พ้นกองหน้าตัวเป้าอย่างเบนจามินเชสโกซึ่งก็ตกเป็นที่หมายปองของนิวคาสเซิลเช่นกันตลอดจนจานบริจิดอนนารุมา นายทวารทีมชาติอิตาลีที่เริ่มมีอนาคตที่ไม่แน่นอนซะแล้วกับทีมปารีสแซงต์แชร์แมงโดยกันนี้ก็จะเริ่มกันที่เบนจามินเชสโกนะแม้ว่าจะเซ็นสัญญากับทางด้านของตัวริมเส้นทั้งคุนย่าและก็เอมเบโมได้แต่อาโมริมรู้ดีนะว่าทีมของเขาจะเป็นต้องปิดดีลกับนักเตะตำแหน่งหมายเลข 9 ซึ่งทั้งรัสซุสฮอยรุนและก็โจชัวโซซีแบบรับภาระอันหนักอึ้งที่ว่านี้ให้กับสโมสรไม่ได้เลยและอย่างที่รู้กันว่าแมนยูเล็งไปที่เชสโกแต่พวกเขาก็เจอปัญหาใหญ่เนื่องจากว่านิวคาสเซิลที่ได้เล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าทาบการคว้ากองหน้าทีมชาติสโลวีเนียเช่นกันแถมแอร์เบเรซิกก็แสดงท่าที่พร้อมจะปล่อยหัวหอกร่างยักษ์ด้วยหากพวกเขาได้รับเงินอย่างที่ต้องการในครั้งนี้โดยไม่ว่าจะยังไงก็ตามผีแดงก็ยังจำเป็นต้องซื้อดาวยิงคนใหม่มาร่วมทีมให้จงได้เนื่องจากว่าศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กของพวกเขานั้นยิงประตูในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นก่อนได้แค่ 4 ประตูเท่านั้นและสำหรับเชสโกเองนั้นพวกเขาจำเป็นต้องรอวอดวายเกินกว่า 70 ล้านปอนด์ในครั้งนี้ซึ่งก็น่าจะมากพอต่อการเจรจากับทีมในบุนเดสลีกา ต่อมาคนที่ 2 ก็จะเป็นจานรุจิ ดอนนารุมาไม่ต้องบอกก็รู้ว่าแฟนบอลแมนยูไม่คิดจะอะไรอาวรแน่หากสโมสรสามารถโละองเดรโอนาน่าออกจากทางทีมได้จากการก่อความผิดพลาดบ่อยครั้งส่งผลให้นายทวารทีมชาติแคเมรูนไม่ใช่ดาวเตะขวัญใจของเลดอาร์มี่ซึ่งทำให้มีข่าวลือว่าผีแดงจ้องจะคว้าตัวเอมาเรโน มาร์ติเนสมาจากแอสตันวิลล่ากระทั่งสัปดาห์ที่ผ่านมาแมนยูโดนลือกับดอนนารุมาเนื่องจากว่านายด่านตาข่ายขาดคนดังเหลือสัญญากับเปแอสเชอีกเพียงแค่ปีเดียวแถมแชมป์ลีกเอิงก็ยังมองหาทางแก้ไขเอาไว้แล้วด้วยการทาบในการคว้าบรูเกาส์ซาราวิเย่มาจากการนั่งของทีมเร็วในครั้งนี้ ต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นเมอร์เทนฮูมันในเกมเสมอกับเอเวอร์ตันมาเนเอลอูกาเต้ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างเลวร้ายอีกหนึ่งนัดและก็แทบไม่ได้สร้างความประทับใจให้กับกองเชียร์ปีศาจแดงเลยนับตั้งแต่ถูกดึงตัวมาจากทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงชัดเจนแล้วยิ่งกว่าสตาร์ทีมชาติอุรุกวัยไม่ดีพอสำหรับพรีเมียร์ลีกดังนั้นแล้วแมนยูจึงน่าจะมองหากองกลางตัวรับคนใหม่เช่นกันเนื่องจากว่ากาเซเมโรอยู่ในช่วงขาลงอย่างชัดเจนในขณะนี้โดยก่อนหน้านี้มีการลือกันนะว่าอโมริมหมายปองที่จะเอาชูเอาปารินยากองกลางบาเยิร์นที่ย้ายจากฟูแล่มไปตกอับกับเสือใต้แต่ท้ายที่สุดแล้วก็สเปอร์ก็ยืมตัวดาวเตะชาวโปรตุเกสรายนี้ได้สำเร็จนะ และสุดท้ายก็จะเป็นคาบี้การา เมื่อไม่นานมานี้แมนยูก็ตกเป็นข่าวกับกองกลางเด็กสร้างของบาเลนเซียเช่นกันเนื่องจากว่าดาวเตะวัย2 ปีรายนี้สร้างผลงานกับทีมค้างคาวได้อย่างโดดเด่นโดยเฉพาะในช่วงซีซั่นหลักนะฮะที่เขาก็กลายมาเป็นนักเตะตัวละครหลักของสโมสรพร้อมกันนี้ก็มีการเปิดเผยบอกว่าบาเลนเซียหวังจะจับนักเตะต่อสัญญาฉบับใหม่แต่เขาบอกปัดข้อเสนอแรกไปแล้วจึงทำให้ผีแดงตาลุกวาวตามระเบียบในครั้งนี้โดยขณะเดียวกันเชื่อกันว่าหากว่าแมนยูติดต่อขอซื้อเขาในราคา 20 ล้านปอนด์ก็น่าจะมากพอที่จะคว้าตัวเกรามาร่วมทีมได้ในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะนี่ก็เป็นการพูดถึง 4 ตัวละครที่แมนยูนั้นต้องเสริมเพิ่มนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อจะให้บรูโน่นั้นแฮปปี้กันท่าในการที่เขาจะย้ายทีมนั่นเองนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูเสี่ยงจะพลาดไหมเมื่อนิวคาสเซิลยื่นข้อเสนอรอบ 2 ทาบทามเบนจามินเชสโกจากนักขอฝั่งไบรซิกนะเมื่องานนี้นิวคาสเซิลเพิ่มข้อเสนอรอบใหม่หวังจะปิดดีลเบนจามินเชสโกจากแอร์แบร์ไลซิกหลังข้อเสนอแรกโดนปัดไปด้านแมนยูยังคงไม่ยื่นอย่างเป็นทางการแม้ว่าจะมีข่าวเล็งกองหน้าสโลเวเนียมาร่วมทีมก็ตามทีโดยนิวคาสเซิลเองก็แสดงความจริงจังที่อยากจะคว้าตัวเชสโกหัวหอกทีมชาติสโลเวเนียมาร่วมทีมให้จงได้เนื่องจากว่าพวกเขาหวั่นว่าอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าทีมชาติสวีเดนไม่คิดที่จะล้มเลิกความตั้งใจที่จะย้ายสโมสรหลังได้รับการทาบทามจากลิเวอร์พูลซึ่งติดต่อขอซื้อในราคา 110 ล้านปอนด์หรือราว 4,840 ล้านบาทแต่ถูกสาริกาดงเซโนเนื่องจากว่าพวกเขาประเมินแล้วว่าดาวยิงสมควรจะมีค่าตัวระดับ 150 ล้านปอนด์หรือราว 1,600 ล้านบาทในครั้งนี้เลยทีเดียวนะโดยก่อนหน้านี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทีมอีสานของเมืองผู้ดีก็เสนอเงินอยู่ที่ 75 ล้านยูโรหรือราว 2,850 ล้านบาทบวกกับโบนัสอีก 5 ล้านยูโรหรือราว 190 ล้านบาทขอดึงตัวสตาร์ไว้2ปีรายนี้มาราตาขายให้กับสังเวียนแข้งเซนต์เจมส์พาร์คแต่ถูกแอร์บาเรซิกนั้นปฏิเสธหน้าหงายไปซะอย่างนั้นในตอนนั้น อะไรนี้ก็เป็นสรุปข่าวโลสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ